อุ้ยนั่นมันไดโนเสาร์นี่นะทันแต่ทำไมมันเป็นเลโก้อะ
เนอะอยากเอามาเล่นเลยอ่ะแม่
โอ้ยเอามาต่อเป็นเลโก้นะทำเป็นฟาร์มไดโนเสาร์เลยอะ ไซเรนเฮดหัวปืนมันยิงไดโนเสาร์เลโก้ใหญ่เลยอุ้ยทันดูสิพวกไดโนเสาร์มันวิ่งหนีอะไรกันใหญ่เลยอะ เฮ้ยทำไมมันเดินเหมือนซอมบี้หรือว่ามันคือซอมบี้เหล็กอะทันเฮ้ยทันตอนนี้มันมาพร้อมกับซอมบี้ตัวจริงเลยอะทันโกโกวาจัดการมันเลย อุ้ยทันดูสิพวกไดโนเสาร์มันวิ่งหนีอะไรกันใหญ่เลยอะเฮ้ยน่าสงสารวิ่งกันอุตลุดเลยอะทันดูสิ นี่ไง ว่าแล้วพวกไดโนเสาร์มันวิ่งหนีไซเรนเฮดนี่เองอะทันเลย ดูสิพวกไซเรนเฮดมันวิ่งไล่ไดโนเสาร์ใหญ่เลยอะโห ดูสิขนาดพวกไทรเซราทอปส์ยังต้องหนีเลยอะทันแม่ว่าเราต้องช่วยไดโนเสาร์แล้วแหละแบบนี้แย่แน่
มันมาแล้วแม่
โอ้โหอาวุธพร้อมมาก ทันไซเรนเฮดมาแล้ว อู้ มาทีเดียวสองตัวเลยอุ้ยดูสิจะจัดการมันได้ไหมโอ้ยจัดการเลยจัดการเลย เย้สำเร็จ เฮ้ยทันมันมานู่นอีกโอ้มากันเยอะแยะแบบนี้อุ้ยร้ายนักเย้ เย้สำเร็จเฮ้ยทันอะไรอะ เฮ้ยทำไมมันเดินเหมือนซอมบี้หรือว่ามันคือซอมบี้เหล็กอะทันเฮ้ย
แม่กลัวมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยทันตอนนี้มันมาพร้อมกับซอมบี้ตัวจริงเลยอะทันเฮ้ยโกโกวาจัดการมันเลยอุ้ยสุดยอดโกโกวาอย่างนั้นแหละมันตัวร้าย โอเคฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะไดโนเสาร์ โอ้โหทันดูเมืองไดโนเสาร์สิ
ว้าว
อุ้ยไดโนเสาร์ทีเล็กอย่างเท่อะ
โอ้โห ไปนั่นสิ
อุ้ย อุ้ยนั่นมันไดโนเสาร์นี่นะทันแต่ทำไมมันเป็นเลโก้อะ
ใช่แม่
อุ้ยแต่มันก็น่ารักดีอะเนาะ
ใช่
<laughs> มาจากไหนเยอะแยะเลยอะ
หลายตัวเลยแม่
อุ้ย โอ้โห คราวนี้มาทีเดียว3ตัวเลยอะทัน
ใช่แม่
อุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยอะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวดีหรือตัวร้ายนะทันแต่เลโก้มันก็น่ารักดีอะนะ
เนอะอยากเอามาเล่นเลยอ่ะแม่
โอ้ยเอามาต่อเป็นเลโก้นะทำเป็นฟาร์มไดโนเสาร์เลยอะ
แม่ดูสิ
เฮ้ย โอ้ยทันทำไมไซเรนเฮดมันมาจากไหนเพียบเลยอะ อุ้ยแล้วไดโนเสาร์เลโก้มาตรงนี้แล้วด้วยอะ ไซเรนเฮดหัวปืนมันยิงไดโนเสาร์เลโก้ที่น่ารักของเราใหญ่เลยอะน่าสงสารจังเลยอะ ทันแม่ว่านะเราต้องช่วยไดโนเสาร์แล้วแหละโอ้มากันเยอะขนาดนี้อุ้ยสุดยอดไปเลยเย้ สำเร็จ
แม่ใจเย็นหัวรถถังก็มา
เฮ้ย ก่อนเร็วหาที่หลบ อุ้ยท่านดูสิโกโกวามาแล้วเย้ โอ้โกโกวาเก่งมากเลยสุดยอดไปเลยโกโกวา อุ้ยท่านโกโกวาสุดยอดมากเลยอะเย้ อุ้ยท่านดูสิโกโกวามีรถไปส่งไดโนเสาร์เลโก้ด้วยอะบ๊ายบายนะโกโกวา
เสาลิโก้
บ๊ายบายจ้า สุดยอดไปเลยฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย